เอาเลยครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มีกับผม Not NTN จะเกิดอะไรขึ้นถ้าศพคาปูชิน่าบาเลลีน่าหาย เหลือแต่โลงเปล่าใครเป็นคนขโมยศพ ความเดิมจากตอนที่แล้วที่คาปูชิน่าบาเลลีน่าถูกฆาตกรรมในห้องซ้อมเต้นรำและคนร้ายตัวจริงก็คือทีมชีสซึ่งพวกเขาก็ช่วยกันตามหาเบาะแสจนสามารถจับตัวทีมชีสที่วางแผนฆาตกรรมคาปูชิน่าบาเลลีน่าได้ แล้วทุกอย่างก็ควรจะเป็นไปตามนั้น แต่พวกเขายังติดใจและสงสัยอยู่ว่า คือวิดีโอที่คาปูชิน่าบาเลลีน่าสั่งเสีย บอกประมาณว่าถ้าใครก็ตามที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ แสดงว่าตอนนี้เธออาจจะตายไปแล้ว หรือกำลังหนีอยู่ เพราะเธอเจออะไรบางอย่างที่ไม่สมควรไปเจอ และเขาก็กำลังตามหาเธออยู่เพื่อกำจัดเธอ และกำจัดคนอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องให้พ้นทาง อย่าไว้ใจใครมันไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว ทุกคนทั้งหมดเป็นพวกเขา มันทำให้พวกเขาอดคิดไม่ได้เลยว่า หรือจริง ๆ แล้วทุกคนที่อยู่ในห้องซ้อมเต้นในวันนั้นกำลังปิดบังความลับอะไรบางอย่าง หรือจริงๆ แล้วทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องในการตายของคาปูชิน่าบาเลลีน่า วันนี้พวกเขาเลยตั้งใจขับรถไปที่สถานที่จัดงานศพของคาปูชิน่าบาเลลีน่าเพื่อไว้อาลัยเธอเป็นครั้งสุดท้าย และพวกเขาต้องรู้ความจริงให้ได้ว่าความลับเรื่องอะไรกันแน่ที่ทุกคนกำลังช่วยกันปิดบังพวกเขาอยู่ ต่อมาพอพวกเขามาถึงก็เห็นว่าตอนนี้ทุกคนกำลังเดินเข้าไปในสถานที่จัดงานศพเพื่อเตรียมเริ่มทำพิธี ข้างในงานศพของคาปูชิน่าบาเลลีน่าตอนนี้ ทุกคนกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นซึ่งบรรยากาศภายในงานศพก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า แต่ที่น่าแปลกคือพวกเขาไม่เห็นแม้แต่เงาของคาปูชิโนเอซาซิโนโผล่มาร่วมงานเลย มันเลยแปลกมากหากเขาไม่มาร่วมงานศพของเธอ เพราะเพื่อนๆคนอื่นๆก็มากันครบทุกคน แต่พวกเขาก็ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ เพราะตอนนี้พิธีกำลังจะเริ่มแล้ว ซึ่งจังหวะที่พวกเขาเข้าไปนั่ง เพื่อเตรียมจะร่วมทำพิธีไว้อาลัยคาปูชิน่าบาเลลีน่าแอนเดียก็สังเกตเห็นว่าโลงศพของเธอทำไมถูกปิดล็อกแน่นหนา ทั้งๆที่ความจริงแล้วโลงศพนั้นมันควรจะเปิดออกห่าง วางอยู่ภายในบ้าน พวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็เริ่มสงสัย แต่ก็ได้แต่เก็บความสงสัยเรื่องนี้เอาไว้ก่อน เพื่อรอจังหวะให้พิธีไว้อาลัยจบ แล้วพวกเขาค่อยแอบไปแง้มเปิดโลงศพนั้นออกดู ว่าข้างในนั้นมีศพของคาปูชิน่าบาเลลีน่าอยู่ข้างในนั้นไหม ซึ่งแต่ละคนก็ค่อยๆทยอยเดินออกไปพูดไว้อาลัยหน้าศพจนครบหมดทุกคน จากนั้นทั้งหมดก็เดินออกไปที่สนามหญ้าข้างบ้าน เพื่อเตรียมเริ่มทำพิธีฝังศพของคาปูชิน่าบาเลลีน่ากันต่อ ซึ่งนี่มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขาจะได้แอบเปิดโลงศพเพื่อเช็คดูข้างใน แต่ทุกอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกเขาคิด เพราะโลงศพคาปูชิน่าบาเลลีน่ามีคนตั้งใจล็อกมันไว้ และจังหวะที่พวกเขากำลังช่วยกันออกแรงงัดโลงศพให้เปิดออกเอสเปรสโซนาเซโยล่าก็เดินโผล่เข้ามาเห็นพอดี ซึ่งพอเธอเห็นแบบนั้นเธอก็ทั้งโมโหและก็โวยวายใส่พวกเขาทันที แอนเดียสผู้เห็นท่าทางของเอสเปรสโซนาเซโยล่าที่กำลังโกรธจัดก็รีบถามเธอไปว่า พวกเขาแค่อยากเห็นหน้าคาปูชิน่าบาเลลีน่าเพื่อกล่าวอำลาเป็นครั้งสุดท้ายทำไมเธอถึงต้องโกรธขนาดนี้เอสเปรสโซนาเซโยล่าก็รีบอ้างไปว่าเธอต้องการให้คาปูชิน่าบาเลลีน่าจากไปอย่างสงบ โดยไม่มีใครรบกวนอีก เธอก็รีบกระชากพวกเขาลากออกไปข้างนอกทันที พวกเขาพอโดนแบบนั้นก็เริ่มสงสัย หรือว่าจริงๆแล้วเอสเปรสโซนาเซโยล่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของคาปูชิน่าบาเลลีน่าด้วย ไม่นานจากนั้นพอแอนเดียสเห็นว่าทุกคนกำลังช่วยกันยกโลงศพของคาปูชิน่าบาเลลีน่าออกมา เพื่อเอาไปทำพิธีฝังในสนามหญ้าที่มีพลั่วปักเตรียมไว้ พวกเขาก็รีบบังคับโดรนบินแอบสะกดรอยตามดูทั้งหมดอยู่ห่างๆเพื่อรอดูว่าจะมีใครแสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติไหม ต่อจากนั้นทุกคนก็เดินไปนั่งเก้าอี้ที่ถูกจัดเตรียมไว้เพื่อเตรียมเริ่มพิธีอยู่ๆก็เหมือนเอสเปรสโซนาเซนโยล่าจะมีสายโทรศัพท์เข้ามาเธอจึงเดินแยกออกไปจากพิธีศพไปรับสายโทรศัพท์นั้นไกลๆแต่ท่าทางที่เธอแสดงรับสายและคุยโทรศัพท์นั้นมันผิดปกติมากเธอดูใส่อารมณ์ขณะที่กำลังคุยโทรศัพท์แถมตอนนั้นเอง BOMBARDINO CROCODILO ก็ดูมีพิรุธมากไม่ต่างจากเอสเปรสโซนาเซนโยล่าเพราะเขาดูวิตกกังวลและทำตัวเหมือนร้อนใจมากเมื่อเห็นท่าทางของเอสเปรสโซนาเซนโยล่าเป็นแบบนั้นซึ่งจังหวะนั้นเองจู่ๆคาปูชิโน่เอซาซิโนก็เดินโผล่มาจากป่าเข้ามาในพิธีศพแต่สภาพของเขาดูสะบักสะบอมเหมือนเพิ่งหนีอะไรบางอย่างมาและการที่คาปูชิโน่เอซาซิโนโผล่เข้ามาในงานศพตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะทำทุกอย่างวุ่นวายพวกเขาเห็นแบบนั้นก็ตัดสินใจรีบเดินเข้าไปในงานศพเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งพอเดินเข้าไปถึงแอนเดียสก็ได้ยินคาปูชิโน่เอซาซิโนตะโกนร้องบอกทุกคนว่าให้ช่วยเขาด้วยแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นเลยถามต่อว่าให้ช่วยเรื่องอะไรคาปูชิโน่เอซาซิโนก็บอกว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างในป่าแล้วมันพยายามจะฆ่าเขาทุกคนพอได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากแอนเดียสเลยถามต่อว่าทำไมสัตว์ประหลาดต้องฆ่าเขาด้วยล่ะคาปูชิโน่เอซาซิโนก็บอกว่าเพราะเขารู้ความจริงว่าคาปูชิน่าบาเลลีน่าเธอยังไม่ตายแล้วเธอก็ไม่ได้นอนอยู่ในโลงศพด้วยทุกคนพอได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งช็อกกว่าเดิมแต่น่าแปลกคือเอสเปรสโซนาเซนโยล่าพอได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบออกมาปฏิเสธแล้วบอกทุกคนว่าคาปูชิน่าบาเลลีน่าเธอตายแล้วแน่นอนแถมยังอ้างว่าคาปูชิโน่เอซาซิโนกำลังโกหกซึ่งพอคาปูชิโน่เอซาซิโนได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบกระโดดเข้าไปที่โลงศพของคาปูชิน่าบาเลลีน่าจะเปิดโลงออกให้ทุกคนดูทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นก็พยายามห้ามและช่วยกันดึงตัวเขาออกมาให้พ้นจากโลงศพและตอนนี้คาปูชิโน่เอซาซิโนดูคลุ้มคลั่งมากๆสักพักคาปูชิโน่เอซาซิโนโดนลากตัวไปจากงานศพพวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็เหมือนจะเชื่อว่าสิ่งที่คาปูชิโน่เอซาซิโนพูดอาจจะเป็นความจริงและการที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ว่าสิ่งที่คาปูชิโน่เอซาซิโนพูดเป็นความจริงไหมคือพวกเขาต้องลองเข้าไปในป่าซึ่งพอทุกคนพากันเดินเข้าไปในป่าแล้วตาลาเล่ตาลาล่าก็บอกว่าเขาได้กลิ่นเลือดพูดจบเขาก็รีบเดินนำทุกคนเข้าไปในป่าแล้วตอนนั้นเองแอนเดียสเขาก็สังเกตเห็นคราบเลือดยาวเป็นทางเปื้อนอยู่ที่พื้นพวกเขาเลยตัดสินใจเดินตามรอยเลือดนี้ไปเพื่อดูว่ารอยเลือดนี้จะไปสุดที่ไหนถัดจากนั้นไม่นานแอนเดียสก็บังเอิญเจอรองเท้าของคาปูชิน่าบาเลลีน่าตกอยู่ที่พื้นข้างๆรอยเลือดแอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็เสนอให้ทุกคนเดินแยกกันไปสำรวจป่าแทนเพราะป่านี้มันกว้างมากและอาจจะเจอเบาะแสเพิ่มมากขึ้นถ้าหากพวกเขาเดินกระจายแยกกันไปสำรวจตามจุดต่างๆซึ่งพอพวกเขาแยกตัวกันได้ไม่นานจู่ๆก็มีเสียงร้องแปลกๆดังขึ้นแล้วพอพวกเขาเดินตามเสียงที่ได้ยินไปเรื่อยๆก็เจอริบบิ้นสีชมพูของคาปูชิน่าบาเลลีน่าผูกติดไว้กับกิ่งไม้และที่ใต้ต้นไม้แอนเดียสก็บังเอิญเดินไปเหยียบกล่องเก่าๆที่ถูกฝังไว้อยู่แถวนั้นเข้าแล้วพอเพื่อนสนิทเปิดกล่องนั้นออกดูก็เจอกุญแจพร้อมกับโน้ตที่มีข้อความเขียนบอกว่าใช้กุญแจนี้เพื่อไขความจริงและความจริงไม่อาจฝังอยู่ได้ตลอดไปพวกเขาพอได้ยินแบบนั้นก็มั่นใจแล้วว่ากุญแจที่พวกเขาเจอต้องเป็นกุญแจใช้ไขเปิดโลงศพของคาปูชิน่าบาเลลีน่าแน่ๆและจังหวะนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องแปลกๆดังขึ้นอีกครั้งแล้วพอพวกเขาวิ่งตามเสียงนั้นไป ก็เห็นตาลาเล่ตาลาล่ากำลังค่อมอยู่บนตัวปานิปิมแถมเขากำลังลุมกัดปานิปิมไม่ยั้งพวกเขาเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากรีบพากันวิ่งหนีตาลาเล่ตาลาล่าซึ่งพอพวกเขาหนีออกมาพ้นแล้วพวกเขาก็รีบวิ่งหนีออกมาจากในป่าแล้ววิ่งตรงเอากุญแจนั้นไปไขเปิดดูข้างในโลงศพแล้วพอโลงศพเปิดออกพวกเขาก็ต้องตกใจเพราะข้างในนั้นไม่มีศพคาปูชิน่าบาเลลีน่าแต่กลับมีหุ่นนอนอยู่แทนผู้เพื่อนสนิทพอเห็นแบบนั้นก็พยายามค้นโลงศพเพื่อหาเบาะแสอย่างอื่นเพิ่มเติมซึ่งหนึ่งในเพื่อนสนิทก็บังเอิญค้นเจอกระดาษโน้ตที่มีข้อความเขียนบอกว่าฉันต้องซ่อนตัวนี่เป็นวิธีเดียวที่จะทำได้ทั้งหมดพอได้ยินแบบนั้นก็ทั้งงงทั้งตกใจว่าสรุปแล้วคาปูชิน่าบาเลลีน่าเธอยังมีชีวิตอยู่ไหมและเพื่อให้รู้ความจริงข้อนี้พวกเขาต้องช่วยกันออกตามหาตัวคาปูชิน่าบาเลลีน่าให้เจอแต่จังหวะนั้นเองจู่ๆ BOMBARDINO CROCODILO ก็โผล่มาใช้พวดฟาดใส่พวกเขาจังหวะที่ไม่ทันได้ตั้งตัวจนสลบซึ่งพอพวกเขาฟื้นก็เห็นว่าในห้องตอนนี้พวกเขาถูกจับขังไว้โดยมีเอสเปรสโซนาเซนโยล่ายืนสั่งห้ามไม่ให้พวกเขาเข้ามายุ่งเรื่องนี้อีกเพราะเดี๋ยวเธอกับ BOMBARDINO CROCODILO จะออกไปจัดการเรื่องนี้เองพูดจบทั้งคู่ก็รีบเดินออกไปแต่พวกเขาก็ไม่ฟังและไม่ยอมอยู่นิ่งๆรีบปีนหนีออกทางหน้าต่างเพื่อออกไปตามหาความจริงต่อซึ่งพอพวกเขาหนีออกมาได้แล้วก็ดันเดินโผล่มาเจอตาลาเล่ตาลาล่ากำลังเดินหาเหยื่อแต่โชคดีที่มันไม่ได้กินพวกเขาเลยรีบเดินพ้นหนีออกมาได้ต่อมาพอพวกเขาเดินตรงเข้าไปในงานศพก็เห็นว่าตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมจัดงานศพต่อพวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็รีบตะโกนบอกทุกคนว่าเอสเปรสโซนาเซนโยล่ากับบอมบาดิโลคอคาดิโลกำลังโกหกทุกคนอยู่เพราะคาปูชิน่าบาเลลีน่าเธอยังมีชีวิตอยู่ทุกคนพอได้ยินแบบนั้นก็ทั้งงงทั้งสับสนส่วน BOMBARDINO CROCODILO กับเอสเปรสโซนาเซนโยล่าพอโดนแฉว่าโกหกก็รีบปฏิเสธแล้วอ้างว่าพวกแอนเดียสกำลังโกหกเพื่อปั่นหัวทุกคนแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็รีบเรียกทุกคนเดินออกไปดูที่โลงศพให้เห็นกับตาของตัวเองเพื่อพิสูจน์ความจริงแต่จังหวะที่พวกเขากำลังเดินฝ่าความมืดออกไปที่โลงศพจู่ๆก็มีเสียงร้องแปลกๆดังขึ้นแล้วพอทุกคนได้เห็นว่าข้างในโลงศพไม่มีศพของคาปูชิน่าบาเลลีน่าตามที่แอนเดียสพูดทงทงทงซาฮูล่าก็รีบหันไปเค้นถามความจริงกับเอสเปรสโซนาเซนโยล่าทันทีซึ่งแอนเดียสก็รีบฟ้องทุกคนว่าก่อนหน้านี้พวกเขาถูกเธอจับขังไว้เพื่อไม่ให้บอกความจริงกับทุกคนแต่กลับกันเอสเปรสโซนาเซนโยล่าก็ปฏิเสธแล้วอ้างกับทุกคนว่าเธอไม่รู้เรื่องและไม่เข้าใจว่าแอนเดียสพูดอะไรแต่ตอนนี้ทุกคนก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเชื่อเธอแล้วแถมตอนนี้ทุกคนยังพยายามเค้นถามเธอต่อซ้ำๆว่าคาปูชิน่าบาเลลีน่าอยู่ที่ไหนและจังหวะนั้นเองก็มีเสียงแปลกๆดังออกมาจากข้างในป่าอีกครั้งแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็รีบบอกให้ทุกคนเข้าไปดูในป่าเพื่อตามหาตัวคาปูชิน่าบาเลลีน่ากันแล้วตอนนั้นเองตาลาเล่ตาลาล่าก็เดินโผล่มาแอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็รีบเล่าให้ทุกคนฟังว่าก่อนหน้านี้เขาเห็นตาลาเล่ตาลาล่ากัดปานิปิมในป่าด้วยเอสเปรสโซนาเซนโยล่าพอได้ยินแบบนั้นก็กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวก่อนที่จะรีบห้ามทุกคนไม่ให้เข้าไปในป่าแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเพราะตอนนี้ทุกคนต้องการรู้ความจริงว่าคาปูชิน่าบาเลลีน่าเธออยู่ที่ไหน ซึ่งทุกคนก็ช่วยกันเดินแยกออกไปตามหา แต่จังหวะนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงร้องแปลกๆดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับคาปูชิน่าบาเลลีน่าโผล่มา และพอพวกเขาเห็นตัวเธอ ก็พยายามตะโกนถามว่าเธอโอเคไหม ซึ่งคาปูชิน่าบาเลลีน่าก็ไม่ตอบ แต่เธอกลับค่อยๆเดินลากขาที่สะบักสะบอมเข้ามาพวกเขา แล้วตอนนั้นเองที่พวกเขาเห็นว่าทุกคนที่เหลือตอนนี้กำลังกัดกินกันเอง เอสเปรสโซนาเซโนล่าพอเห็นแบบนั้นก็รีบตะโกนบอกให้พวกเขาวิ่งหนีออกมาทันที เพราะตอนนี้คาปูชิน่าบาเลลีน่าเธอกำลังวิ่งไล่กัดคนอื่นๆ เพื่อแพร่เชื้อใส่ทุกคนเรื่อยๆ จนตอนนี้ทุกคนกลายเป็นพวกเดียวกับเธอ พวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็พยายามวิ่งหนีแต่ก็ไม่พ้นโดนพวกมันไล่ตามมาลุมกัด
Oh my god. Yo, this is not good. This isn't good.
Wait, yo, we even lost Espressona!
Yo, where is everyone? Hello? Dude, look at him. They're all zombies.
Yo, they're all after us!
Yo, we have to go, guys. Run, run, run. Where the hell is Alice? We gotta go.
I don't know, just get to the car!
Oh, no, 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 no. Josh, yo, yo. Oh, God. No, help, help. Guys, no, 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 no.